สวัสดีครับ ขออนุญาตพบปะพวกเราในเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องกรณี มีการ มีกิจกรรมที่บุรีรัมย์แล้วก็ เด็กๆกลับบ้านดึกนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางสพฐ.แล้วก็เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยได้ ตรวจสอบและเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เป็นกิจกรรมของจังหวัดซึ่งเป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ ส่งเสริมหลายๆเรื่องในจังหวัด ซึ่ง ทางเขตพื้นที่การศึกษาและก็โรงเรียนก็ให้ความร่วมมือ ทั้งนี้ได้ ถามความสมัครใจของนักเรียน แล้วก็ขออนุญาตผู้ปกครองทุกท่านแล้วนะครับ โดยที่ กิจกรรมเนี่ยมีความยาวพอสมควร ทำให้ เด็กๆกลับบ้านกันมืดนิดนึง แต่ก็ เท่าที่ทราบ ก็คือ มีการประสานงานในการรับเด็กกลับบ้าน เพราะเนื่องจากว่าเด็กทั้งหมดเนี่ยได้ มีการขออนุญาตผู้ปกครองแล้วผู้ปกครองทราบแล้วว่าจะร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็จะต้องอยู่กันมืดหน่อยเนี่ยนะครับ ก็มีการกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพทุกท่าน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สพฐ.เราเป็นห่วง ก็ถือว่า ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เป็นเรื่องของความไม่ปลอดภัย เพียงแต่ว่าอาจจะมีอาการ เมื่อยล้าแล้วก็รอนานนิดนึง อันนี้เป็นเรื่องของ สเต็ปของกิจกรรมที่ทาง ได้กำหนดดำเนินการก็อาจจะมืดหน่อย ก็ขออนุญาตเรียนพวกเราว่า กระบวนการทั้งหมด มีการขออนุญาตผู้ปกครองแล้วก็ไปโดยสมัครใจ รวมถึงกระบวนการดูแลอื่นๆเนี่ยก็ได้คำนึงถึงความปลอดภัย แล้วก็มีการส่งกลับเด็กทุกคนเนี่ย แตะมือผู้ปกครองเรียบร้อย พร้อมทั้ง งานก็สำเร็จเรียบร้อยดีครับ อาจจะมีความกังวลบ้างนิดหน่อยก็ขออนุญาตนำเรียนที่จะพวกเราให้ทราบว่าทางสพฐ.โดยท่านเลขาธิการท่านธนุวงศ์จินดาเนี่ยเอาใจใส่แล้วก็ติดตามสถานการณ์เหล่านี้อยู่ตลอดเวลา ทีมบริหารทุกคนพร้อมจะ ลงทำงานร่วมกันกับทางเขต แล้วก็ทางโรงเรียนในการที่จะช่วยดูแลกิจการทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในจุดที่ มีความสะดวกและปลอดภัยสำหรับเด็กๆครับ ขออนุญาตนำเรียนพวกเราเบื้องต้นในเรื่องนี้และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเอาใจใส่เรื่องนี้ร่วมกันในฐานะผู้ใหญ่ที่ทำงานเรื่องนี้เด็กๆกับเราครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ